คนสามเก้าหนึ่งค่ะ
หนึ่งคนสามเก้าหนึ่งอ๋อ
ไปแล้วปูตัวที่สามตัวอะไร
ได้แล้วนี่ทำไมไม่ดูกันอ่ะ
ไม่ดูไม่ทัน
ให้ไปแล้วเมื่อกี้นี่
เอ๊ะหมดจะ
นี่นี่อยู่กับน้องอยู่กับน้องอยู่กับน้องค่ะอยู่กับน้องค่ะอยู่กับน้อง
ให้ไปแล้วปู่ให้ไปแล้วเมื่อกี้ทำไมไม่ดูกัน
อ่ะ
ไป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 ปู
ปูปู
นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับ
พ่อ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วคนสามเก้าหนึ่งค่ะ
หนึ่งคนสามเก้าหนึ่งอ๋อ
ไปแล้วปูตัวที่สามตัวอะไร
ได้แล้วนี่ทำไมไม่ดูกันอ่ะ
ไม่ดูไม่ทัน
ให้ไปแล้วเมื่อกี้นี่
เอ๊ะหมดจะ
นี่นี่อยู่กับน้องอยู่กับน้องอยู่กับน้องค่ะอยู่กับน้องค่ะอยู่กับน้อง
ให้ไปแล้วปู่ให้ไปแล้วเมื่อกี้ทำไมไม่ดูกัน
อ่ะ
ไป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 ปู
ปูปู
นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับ
พ่อ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ดีค่ะทุกๆคนนะคะ อันนี้น้องอุ้มนะคะ ก็ขอขอบคุณญาติธรรมที่อยู่ทางลพบุรี แล้วก็เชียงใหม่ แล้วก็สุราษฎร์ธานี
กรุงเทพด้วย
กรุงเทพมหานครนะคะที่ช่วยสละปัจจัยคนละเล็กคนละน้อย เพื่อให้มีงานบวงสรวงเปิดภูมิเจ้าที่ในวันนี้ ก็น้องอุ้มมีความภูมิใจมากเลยงานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี แล้วก็แบบดีใจแทนญาติธรรมนะคะ มีความดีใจแทนญาติธรรมมากว่า เราตั้งใจว่าเออมันเป็นงานเล็กๆนะแต่สำเร็จค่ะ แบบยิ่งใหญ่มากค่ะ ทุกอย่างเพียบพร้อมผลหมากรากไม้อาหารหวานข้าว เรียกร้องเพียบพร้อมบริบูรณ์มากค่ะ ก็ขอขอบคุณ แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกๆสายที่หลั่งไหลน้ำใจมาช่วยเราในครั้งนี้ขอขอบคุณค่ะ แล้วก็มีเลขเลขมงคลนะคะ มีเลขมงคลตอนที่มีร่างทรงนะคะ มีเลขมงคลแล้วก็มีเลขธูปนะคะ แคปเลยนะคะ capture <laughs> น้องอุ้มจำไม่ได้นะคะ
เลขอะไรบ้างพูดได้เลยนะ
ค่ะ เป็นเลขมงคลไม่อยากใจนั่นค่ะ ไม่ได้ให้หวยนะเนี่ย เป็นเลขมงคลค่ะ
เลขมงคล
ไม่ได้ให้หวยนะคะ
ก็ประมาณห้าคูณห้าก็ได้เนาะ
ค่ะ
น้อยเลขมงคล
ค่ะ เลขมงคลค่ะ ก็คือมันเป็นครั้งแรกของภูมิเจ้าที่ที่นี่ที่เปิด ท่านก็ภูมิใจที่เราทำให้ท่าน ท่านก็ได้กินอิ่มน้ำอิ่ม
น้ำสำราญ
อิ่มหนำสำราญกันค่ะ ก็มีความปิติยินดีกันทั่วหน้า
ท่านเข้ามาใช่ไหม
ค่ะ
ตัวนี้
ใช่ค่ะ มีมีร่างทรงปู่โสมเฝ้าทรัพย์ลงด้วยค่ะ แล้วท่านก็ให้เลขมงคลมาคือตัวนี้ค่ะ
สาม
ค่ะ ตัวนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ
อ๋อแล้วปูก็โทรมาให้เลข
ค่ะ อันนี้ค่ะ เอาไว้ก่อนเนาะ
เอาไว้ก่อนเนาะ
ค่ะ
อ๋อนี่ครับอ่ะสวัสดี
ค่ะ อันอันนี้กับแม่ครูค่ะ
แม่ครูนะครับอันนี้แม่ครู
แม่ครูจากกรุงเทพค่ะ
โอ้ไม่ไม่ไม่อยู่บ้านนี่
เอาอยู่บ้านเนี่ยบ่จ้ะ
บ้านเนาะ
จ้ะ
เอ่ออะไรคะ
อืมอ่ะ
นะ
ครับแม่ครูมีเลขตัวไหนชอบมากวันนี้อะไรแบ่งปันลูกศิษย์ลูกหาไหม
พอดี พอดีแม่ก็มาทุกครั้งนะที่มีอ่าการเส้นบวงสรวงที่บนวัดนี้นะคะ พอดีเอ่อปู่สมเฝ้าทรัพย์อ่าท่านก็ให้ให้ให้อ่าเลขเลขเอามาให้อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ให้เลขมงคลค่ะ ให้เลขมงคล
มงคลตัวข้างบนนะคะ ตัวข้างบนนี้เป็นเลขมงคลของปู่สมเฝ้าทรัพย์ ตัวตัวข้างล่างนี่สามตัวนี้เป็นเลขของเจ้าย่าปทุมมานะคะ
อืม
เป็นของเจ้ายาปทุมมา
แม่ย่าศรีปทุมมาเข้ามาด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะก็ก็ก็ลองเสี่ยงดูนะคะเผื่อว่า
มันก็ให้เลข เจ็ดสามศูนย์
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ
อ๋อก็เป็นเลขมงคลเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เลขมงคลก็จะซื้อเยอะนะครับ
ค่ะ
ห้าร้อยคูณห้าร้อยก็พอ
ค่ะก็ก็ตามกำลังตามกำลัง
อืมใช่
เฮ้ยก็
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณประมาณพอประมาณแล้วเป็นแนวทางเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะเป็นในทางค่ะ
แม่ชอบตัวไหนนะชอบที่สุดเลย
ค่ะ เอ่อ รู้สึกว่า มันจะมีเลขเลขเจ็ดนะคะที่ชอบมานี่คือมีเลขเจ็ดนะคะมีเจ็ด
ชอบเจ็ดเจ็ดตัวเดียวก่อน
ค่ะเจ็ดตัวเดียว
ค่ะเจ็ดแต่ว่าจะเจ็ดอะไรไม่ไม่ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบแต่แม่ชอบตัวเจ็ดตัวเดียว
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะก็ชอบตัวเจ็ดเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะคุณแม่คุณยายทางนี้เป็นไงบ้าง
จ้ะ
ไม่ใส่หัวแม่
ค่ะไม่รู้ไม่รู้สัมภาษณ์เลย
<laughs> พูดไม่เป็น
<laughs> พูดไม่เป็นแล้ว
คุยไม่เป็น เวลา
ตื่นเต้น
ซื้อเลขทำไมซื้อเป็น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อ่ะ
มันอยู่ที่ความเชื่อและศรัทธาเนาะ
เนาะจะ
เนาะเราความศรัทธาปู่เนาะศรัทธาปู่ศรัทธาไอพ่อปู่แม่ย่าศรัทธาในองค์หลวงปู่สวงเราเนาะ
ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็ดีใจเนาะวันนี้เนาะ
ทุกๆคนค่ะดีใจค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
อืมดีใจ
ดีใจค่ะภูมิ
ค่ะ
ค่ะ
ภูมิใจปิติมาก
ค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะทำไมลงทางด้วยเรามา ลงทาง
ค่ะ
ก็เพราะว่าปู่ให้หลงก่อนค่ะมันมีเวลาค่ะ
ให้หลงทางมานี่ค่ะใครมานี่ก็ให้หลงทางหลงทางมาถึงที่นี่จะโชคดีทุกคนกลับไปค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็เลยได้สร้างได้เป็นบุญบารมีได้สานกันได้เป็นเป็นลูกหลานที่ได้เออไอสานต่อเนาะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่มีเนื้อนาบุญเราก็ไม่ได้เจอกันไม่หลงทางมาเจอกัน
ใช่ค่ะ
อืม
จ้ะ
จะจากประสบการณ์เองก็หลงทางมาเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ได้ขึ้นมาตรงนี้
หลงทางนะครับ
<laughs> ค่ะ
ก็ดีหลงทาง ก็เราจะได้แม่นมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ที่นี่ลองบอกสถานที่หน่อยได้ไหมว่าที่ไหน
ค่ะ
ที่นี่คือที่ไหน
ที่นี่คือวัดพุทธอุทยานภูสิงห์ค่ะ
ตำบลโคกตาล
ตำบลโคกตาลอยู่
อำเภออำเภอภูสิงห์
ค่ะ อยู่เลยเหนือเขื่อนภูสิงห์ขึ้นมาค่ะยิง จี พี เอส ปักหมุดมาได้เลยค่ะ
ปักสมมติเข้าลงพอดีนะลงคลองลง
ค่ะ ลง ไม่ไม่ค่ะไม่ลงคลองค่ะจะลงตรงหน้าองค์ปู่ปู่พญานาคของเราที่ปู่
อ๋อ
ปู่ศรีสัตตนาคราช
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ที่
เมื่อกี้นี้พาลงนะเมื่อเช้าเนี่ย
<laughs>
ปู่จะพาลงน้ำลอยมาเลยเนี่ย
ปู่หาทางลัดให้
พาทางลัดมากเลย
ผู้หาทางลัดข้ามมา
จ้ะ
ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าน้องอุ้มยิงปักหมุดไว้ตรงนั้นเลยค่ะเพราะว่า
ค่ะ
อืม
ตอนทำเราก็พลาดไปนิดนึงเนาะเดี๋ยวจะปักหมุดให้ใหม่
อืม
ครับอ่ะ
ค่ะ
ท่านใดที่อยากจะมาก็มาเที่ยวได้ตรงนี้
ค่ะ
ค่ะ
สถานที่เหมาะมากเนาะ
ค่ะ
เหมาะ
เหมาะกับการปฏิบัติธรรมเหมาะกับการท่องเที่ยวเชิงนิเวศธรรมชาติ
อืม
บรรยากาศดีมากค่ะเนื้อที่ห้าร้อยไร่ค่ะ
อ่า
เป็นวัดอยู่บนภูเขานะคะ
อ่า
เหมาะมาก
อยู่บนภูเขาค่ะเหมาะมากที่จะนั่งมานั่งทำปฏิบัติ
ปฏิบัติธรรมเนาะ
ปฏิบัติธรรม
ธรรมค่ะ
ก็บอกว่าเป็นลูกสาวก็
ธรรม
มีโขดหินมี
บอกเก่ง
อาจารย์
แม่น้ำนะคะ
มีแม่น้ำ
อ่า
ค่ะ
อากาศเย็นสบายเลย
อากาศเย็นสบายค่ะ
อืม
ไปเรียนมาบ่
กลางคืนนั่งสมาธิได้นะคะ
ไปคือกัน
ค่ะอืม
อืม
ค่ะ
อืม
เหมาะกับการนั่งเอาเลขด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยไปแล้ว
นี่แม่เหมาะกับการนั่งเอาเลขนะแม่เนาะ
จ้า
ยาย
อ่า
จ้า
อ่าจ้าจ้าสาธุสาธุเนาะ
ค่ะ
สาธุ
ขอบคุณมากมากนะคะสำหรับวันนี้
โอ้จ้า
ค่ะ
เจริญพรญาติโยม ที่ มี โอกาสได้ ช่วยทางวัดป่าพุทธอุทยาน และอาตมาก็เป็นในนาม เจ้าอาวาสวัดป่าพุทธอุทยาน ก็ขอขอบคุณ ญาติโยมที่ ได้มาช่วยเรื่องปัจจงปัจจัยค่าใช้จ่าย ค่าผลมงผลไม้อะไรต่างๆที่มาทำในวันนี้ อาตมาก็ไม่มีอะไรมากก็ขอ อวยพรให้โยม ที่ได้ สละปัจจัยมาในครั้งนี้ ก็ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในวัดป่าพุทธอุทยาน คือปู่แดง ยายบุญ หลวงปู่สวง ปู่ศรีสตานคราช แม่ตะเคียน ก็ขอบันดลบันดาลให้ คุณโยมที่ได้ช่วยเสียสละ ในครั้งนี้ จงมีแต่ ความสุขความเจริญเจ็บไข้ได้ป่วยอย่าให้มี มีแต่เงินมีแต่ทองเข้ามาในชีวิต ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนาะเอาแค่นี้ก็พอแล้วละอ่ะไม่ต้องเยอะสาธุ อ่ะเดี๋ยวให้พรสักหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยว ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเม ไวโตตินังเปตานังอุปกัปปติทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพิติโยวิวันจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตา โรธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขังพระลังเอาสาธุ
ครับคุณผู้ชมนะครับนี่คือแม่น้ำด้านนู้นนะครับ และด้านล่างก็สามารถลงไปได้นะครับนี่ อู้นะครับสวยงามมาก เดี๋ยวผ่านกล้องนิดนึงนะครับนี่ สาธุปู่เด้อลูกหลานขออนุญาตถ่ายทำ นี่ครับคุณผู้ชมก็จะมีรู อืมเราจะนำสวย สวยเนาะ สวยมากเลย
หลังโมปีหน่วย
ขึ้นขึ้นจากนี่มาบ่ครับ
เออ ขึ้นมา
อ๋อ
ขึ้นโอ้
เราก็สามารถลงได้เนาะตรงนี้เนาะ
ลงได้ ก็ทางเขาเดินประจำ
โอ้ โอ้ทางเดินจนล่องหมดเลยเนาะ
อืม
อันนี้เป็นอะไรถ้ำเป็นอะไรนะ อันนี้เข้าไป
มันเป็น มันเป็นถ้ำ
น่าจะเป็นถ้ำเนาะลง
อืม
โอ้โหบรรยากาศสวยมากเลย นี่ครับหินเรียงราย นี่คุณผู้ชมนะครับนั่นแหละคือเขื่อน ภูสิงห์นะครับโอ้ ด้านล่างก็จะเป็น ที่เดินลงไปเป็นหินเป็นชั้น ก็จะเป็นน้ำนะครับ นี่นะครับชมโอ
ยะสมรับปวยะถาวริวหาปุรา ปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานัง อุปกัปปติจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธัมมา วะทันติอายุวโนสุขังพลังสาธุ อ่ะจบ